โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาอยู่กับผม Tonklacyber กาชาไลฟ์แอนด์เกมนะ ก็เรามาเล่น Battle of Wisburg กันอีกแล้วนะ ช่วงนี้เราก็พักผ่อนจาก Simulacra บ้างนะ เพราะผมอัดคลิปบ่อยเหลือเกิน ที่นี่ที่ไหน Champion Hill เอ้ย อ๋อ รอบก่อนผมทดลองเล่นเฉยๆ ที่จริงผมควรจะเกิดตรงนู้นนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ แต่ผมมาเดินเล่นนิดหน่อยนะครับ แล้วมัน save ค้างไว้ โอเค เฮ้ย ทำไมปืนสั่นนะเราหนาวเหรอ อุ้ยโดน เสียงเป็นไงบ้าง ชึบ โดน เราจะยึดแถวแถวนี้ก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกของเรา อ้าว ยิงไม่ออกซะงั้น โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะยึดแถวนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เราหนาวนะครับ แถวนี้คนก็เยอะใช้ได้เลยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย repeat rifle เฮ้ย ทำไมปืนสั่นนะทุกคน โอ้ เอ้ย ยิงไม่โดน ปืนสั่น หนาวหนาว พลทหารหนาวครับ ไม่โดนหรอก นี่น่าจะ sharpshooter ยิง อุ้ย เฮ้ย ทำไมปืนสั่นนะทุกคน <laughs> ทหารหนาวครับ มันเป็นบั๊กหรือเปล่า พอลองออกแล้วเข้า map ใหม่แล้วมันก็เหมือนเดิมเลยนะฮะ แต่ก็ยังเล่นได้อยู่สนุกดี ช่วยกันหน่อย ถ้างั้นเราขี่ม้าแบบเร็วๆไปตีด้านหลังแล้วกัน อีอี เสร็จแล้วแน่ แถวนี้มีสถานีของศัตรูอยู่ เออ เราตบจากด้านหลังทางนี้น่าจะง่ายกว่า อุ้ย มีคนยิงใส่เราไม่โดนครับ อุ้ย มาโดนครับ โอ้โห คนเต็มเลย อุ้ยไม่โดน เฮ้ยทำไมยิงแม่นจัง โอ้โอ้โอ้ ต้องมีคนทางนู้นยิงนั่นไงผมว่าแล้ว โอเค ปืนสั่นทำให้เล็งยากนะถ้าไม่เป็นไรครับสงสัยเราหนาว โอ้ย อ้าวตกแม่น้ำอีกโอ้ ถ้าเรายึดทางขวาไม่ได้เราลองยึดทางซ้ายก่อนดีกว่า อ้าวมาตกแม่น้ำเฉย หรือนี่จะเป็นที่มาของคำว่ามาน้ำแฮ่ไม่ใช่ครับ เอ้ยมาติดไม่เป็นไร ไปเองก็ได้ โอ้โหมาจมน้ำเลย โดด หมอบอกผมหน่อยทำไมผมหนาวสงสัยโดดน้ำไปเมื่อกี้ละมั้งมันหนาวตั้งแต่นานแล้วอืม อืมจะใช้ปืนลูกโม่ไม่ค่อยสั่นแฮะ ไหนดูซิเราสร้างอะไรได้บ้าง สร้างบ้านดีกว่า เขาบอกว่า จะมีคนบุกมาป้อมนี้นะครับ ให้เราทำการป้องกันให้ดีนะครับ ไม่เป็นไรเราสร้างบ้าน เราเล่น Minecraft บ่อย บ้านนี้เราใช้ในการป้องกันนะครับไม่ได้ใช้อะไรนะครับ กันปืนใหญ่ได้ดีพอสมควรนะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้เกินไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอ๊ย เอาติดบ้านอีกโอ้ อ๋อก้มไปแล้วมัน อ้าว โอเค อืมสวยใช้ได้นะเนี่ย แต่เราไม่ได้มาสร้างบ้านเรามาสู้ ศัตรูจะมาก็ให้มันมาเลย โหคนเราเยอะครับ นั่นไงเราจะไป ที่เสบียงที่เก็บไม้ของศัตรูครับแล้วเราก็จะยึดนะครับ เอาเพื่อนไปด้วยดีไหมเนี่ย แต่โดนปืนใหญ่ทีคือหายทั้งกองร้อยก็มีนะครับ โอเค เจอแล้วครับ ใช่ไหม อันนี้เป็นไร่อะไรเนี่ย นั่นไง โอ้โห คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย คนไปทางนู้นแล้วก็แอบมาทางนี้สิครับ แฮ่ โอ้ เจอ sharpshooter ชุบแอบก่อน โอ้ย อ้าว เฮ้ย แล้วทีนี้ผมจะสู้ยังไงเนี่ย <laughs> เอา โอ้โห กลับมาที่เดิมเลย อ่ะ ไม่ที่เดิมแฮะ เฮ้ย เราจะสู้พวกมัน คอยดูนะครับ ถ้าไปหมดตี้เนี่ย ได้ ผมเชื่อว่าต้องมีคนตายหมดอะ ว่ะ เราจะไปยึดทรัพยากรก่อน ไป ผมต้องเอาเพื่อนไปแล้วแหละ ผมคิดว่า มา มา เออ แล้วผมจะเอาพลปืนใหญ่มาทำไมเนี่ย ผมควรเอาทหารปืน ที่มีปืนไรเฟิลมากกว่า นี่ไง คือมันไม่มีที่หลบเลยอะทุกคน เออ อย่าโดน อย่าโดน พร้อมกันยิงหรือยัง โอ้โห มีปืนกี่คนเนี่ย อ้าว เดินกลับหลังมาด้วย <laughs> ป้องกันสำเร็จนะครับ ขนาดคนศัตรูเยอะกว่า หัวแตก ไป อยู่ใกล้เพื่อนไว้ครับ อ้าว ทหาร ทหารทรยศเราซะงั้น เอ้ย อ้าว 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 ทหารไม่ฟังอีก เอ้ย ทหารทรยศเราอีกแล้ว ชึบ ยิง โดน อย่าให้ปืนใหญ่เล็งมาหาเราเด็ดขาด ตายแล้วหนึ่ง ทำไมปืนใหญ่ยิงได้ เจอคน ยิงเข้าไปครับ ยิงโดน ยิงเข้าไป โดนหัว ยิงขา ยังไม่หมด นี่ไง เจอหนึ่งคน อุ้ย อู้ โดน เมื่อกี้จ่อปืนใหญ่ใส่กำแพงเลยล่ะทุกคน เสร็จ หมดสักที ดีนะที่ทางนี้เอากองไปฟัดกับกองนู้น ต่อไปอะไรนะครับ ไป เราไปบุกฐานมาเลยนะครับ อย่าไปกลัว โอ้โห เยอะ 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 ถ้างั้นเราบุกบ้านก่อน ชึบ อ่ะ คนพอได้อยู่ แอบครับ เฮ้ย อุ้ย อย่าเพิ่งตายนะ เราขี้เกียจกลับมา ยะ เกือบ อุ้ย ยิงวืด ยิงวืด โดน ยู เอส เอ ยึดค่ายสำเร็จครับ หมอบอกหมอชั่วนะครับ อ้าวไม่ตาย ตบตาย อ้าว เดี๋ยวหมอแล้วเหรอ ฮะ ตกใจหมด หึ อะไร อ๋อ เปิดเพลงทิ้งไว้ ยิง อ้าว ตายหมดแล้วเหรอ เฮ้ย จริงดิ โอ้โห อ่ะ ตายหมดจริงด้วย วิเพื่อนเราเก่งครับ ทำบาเรียอย่างดีทำไมตายล่ะ อืม เฮ้ย เพื่อนเราก็สุดยอดนะเนี่ย ให้หัวหน้าไปตายก่อนแล้วลูกน้องก็ แล้วลูกน้องก็บุกใช่ไหม เออ นั่นไง ผมรีกระสุนไม่ทัน เอาใหม่ โอเคครับ เราจะชนะแล้ว ปุ่มกระโดดอยู่ไหนเนี่ย ยิงปืนทิ้งก่อนมันถึงจะมีปุ่มกระโดด <laughs> ไป โอ้โห มากระโดดสูงครับ ปืนเรายังสั่นอยู่นะ ต้องใส่หนาว ทหารไม่สบายปะ เอ้ย ปุ่มมัน ปุ่มมันทับกัน มา ยาซัน ยาซัน รีโหลดสองครั้งนะครับ ไป เรายึดสัตว์ headquarter ตรงนี้ดีกว่า เอ้ย ไม่ ไม่ออกเกม ไป ไปต่อ ปืนค้างอีก โอเค คำถามคือเราจะยึดยังไงเนี่ย หืม อ๋อ ผมเปิดเน็ตทำไม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเค เราก็ดันเปิดเน็ตตั้งนาน ทั้งที่เกมไม่ใช้เน็ตเลย เออ ประเด็นคือที่แถวนั้นมันไม่มีป้อมปราการแข็งๆไง เราก็เลยแบบหาที่กำบังไม่ได้ มอบ triple kill อย่า ยิงเลาะหัวเอาครับ โดน เขาไม่เห็น เนี่ยเห็น โดน ยิงไม่โดนหรอก อย่าเข้า ชึบ เรียบร้อยครับ reload ก่อน แล้วเราก็เดินไปข้างหน้า โอ้โห แถวนี้คนยังเยอะ ยุยไม่โดน กระสุนเฉียด เฉียดหน้าไปนิดเดียว ยิง sharpshooter ก่อน ยิง sniper ก่อน อืม อืม อะไร อันนี้อะไรอีก โอ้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 ขอโทษ ขอโทษ เออ อุ้ย ไม่โดน พวกเราใกล้ยึดได้แล้ว ไปเร็ว อือหือ ยิงรัวๆ ยิงกัน Red Redemption เลย เอามาตกน้ำอีกแล้ว ไป บุกกันเลย อ้าว ทางนี้โดนยึดอีกแล้ว อ่า เกมจะยาวเพราะโซนโดนยึดอย่างเงี้ยแหละ ต่อให้เพื่อนเราเก่งแค่ไหนเพื่อนเรามันก็ไม่รู้จักป้องกันให้ดีนะนะ ไป นั่นไง ทางนั้นหนึ่งจุดครับ เดี๋ยวเราไปยึดคืนก่อน ปืนใหญ่สอง โดน โอ้โห อย่าลังเลครับ ยิงได้ยิงทันทีครับ อุ้ย ทางนี้มีใครรอบยิงไหมไม่มีครับ อย่า เออ รอด เออ สิบเจ็ดนาทีอีกแล้วนะ มา เราจะ transfer ไปกัน โอเค เหลืออีกสองด่านนั่นคือ Edward Depot กับ Bovina Station นะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Battle of Visburg อี พี นี้สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ต้องกด sub นะครับ ถ้าเต็มใจก็กดนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปเท่านี้สวัสดีครับ อ้าว ไม่มีบรรโจเหรอ
Because we are getting closer, because we are getting closer, because we are getting closer. Because we are getting.